พ่อได้ตามหามาหลายปี เด็กสาวที่ช่วยจอร์จิน่าเอาไว้ก็อายุมากแล้ว เธอเล่าให้ฟังว่าจอร์จิน่าถูกพวกนักล่าจับตัวไป และพ่อก็ไม่เคยหยุดตามหาเธอเลยตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้ และพ่อก็สงสัยว่าวุฒิสภาเป็นคนจับตัวเธอไว้ ในตอนที่มีชีวิตอยู่ แม่ของลูกไม่ชอบที่จะเข้าไปพัวพันปัญหา เธอเพียงต้องการให้ลูกมีชีวิตที่ดีเท่านั้น ดังนั้นพ่อถึงได้คิดว่าจะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับตลอดไป แล้วก็ให้ลูกอยู่ห่างๆจากการแย่งชิงอำนาจเหล่านี้ แต่ว่าตอนนี้พ่อก็คงต้องบอกลูกเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้ว
ท่านพ่อ ในฐานะที่หนูเป็นลูกสาวของตระกูลคานดาลี่ ได้โปรดเชื่อมั่นในความสามารถและความรับผิดชอบของหนูด้วย ส่วนเรื่องของท่านแม่ หนูจะทำให้วุฒิสภาชดใช้ด้วยเลือด
ไม่คิดเลยว่าเธอจะเติบโตเร็วมาก และมีความสามารถมากกว่าเราสมัยนั้นอีกด้วย ถ้าจอร์จีน่ามีโอกาสได้พบเธอ เธอก็น่าจะภูมิใจมากเลย ระวังตัวด้วยนะ ถ้าต้องการความช่วยเหลือเมื่อไหร่ก็บอกได้เลย
เมื่อกี้นี้เขาแสดงออกถึงความใส่ใจอย่างชัดเจนแล้วใช่ไหม ฉันจำได้ว่าพ่อลูกคู่นี้มีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีนี่นา บางทีอาจจะไม่เก่งเรื่องการแสดงอารมณ์ก็ได้มั้ง เราจำได้ว่าในเนื้อเรื่องต้นฉบับฮั่นซาหมดสติไปโดยสิ้นเชิง หลังจากรู้ข่าวการตายของหลี่คานาลี่ และต้องใช้ชีวิตเหมือนศพเดินได้ทุกวันเลยล่ะ ในเมื่อใส่ใจอยู่ก็ควรดูแลลูกสาวของตัวเองให้มากกว่านี้ ขณะที่เธอยังมีชีวิตอยู่ไม่ใช่เหรอ อารมณ์ของคนเนี่ยเป็นเรื่องซับซ้อนและเข้าใจได้ยากมาก ภารกิจหลักอย่างหนึ่งก็คือ การช่วยเหลือฮั่นซาคานาลีซึ่งเกี่ยวข้องกับการดิ้นรนเพื่อแย่งชิงอำนาจในวุฒิสภา และป้องกันการถูกลอบสังหาร การพิจารณาของหลิวเซินมอลลี่นั้นถูกต้อง ตอนนี้พวกเขาต้องร่วมมือกันต่อสู้กับฝ่ายสนับสนุนสงคราม เพื่อหลีกเลี่ยงการตายของฮั่นซา จะว่าไปแล้วนะ ปีศาจน้อยทำไมรู้สึกเหมือนไม่ได้เจอเธอมานานเลยล่ะ ก็เพราะว่าคุณนอนหลับไปถึง3 วัน 2 คืน คุณเกือบจะเสียชีวิตเพื่อช่วยนางเอก เราไม่รู้ว่าคุณกลายเป็นคนรักใคร่และเสียสละขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ ก่อนหน้านี้ฉันเย็นชามากขนาดนั้นเลยเหรอ ในอดีตคุณเปรียบเสมือนเครื่องจักรเย็นชาที่ดำเนินการเพียงแค่ตามขั้นตอนที่กำหนดไว้เท่านั้น ถึงแม้ว่าจะตกหลุมรักพระเอกในโลกนี้แล้วก็ตาม แต่คุณก็รู้สึกว่าตัวเองหลุดจากวงจรนั้นไปแล้ว แต่ตอนนี้คุณดูเหมือนมีชีวิตมากกว่า แม้ว่าการมีชีวิตแบบนี้อาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตก็ตาม ความรู้สึกก็เหมือนยาพิษ ยิ่งฉันอยู่ในโลกเป็นเวลานานเท่าไหร่ ฉันก็ยิ่งถอนตัวออกจากมันได้ยากยิ่งขึ้นเท่านั้น ทำไมกันนะ รู้ทั้งรู้ว่ามันคือยาพิษ แต่หัวใจที่เต้นอยู่นี้ เหมือนจะดูสมจริงยิ่งขึ้นนะ สถาบันเซนหลุยตอนเย็น
เร็วเข้า รีบหนีเร็วเข้า ตระกูลคันดาลี่ ตระกูลคันดาลี่มาพร้อมกับสัตว์ประหลาดหนีเร็วเข้า เร็วเข้า รีบปิดประตู
ใช่ ใช่ตระกูลคานาลี่จริงๆด้วย ฉันไม่อยากตาย ฉันไม่อยากตายนะ
นี่เป็นตัวที่สี่แล้วนะที่ฉันจัดการในวันนี้ ฉันติดตามรอยของสัตว์ประหลาดมาตลอดทาง และแทบทุกที่ที่ฉันไป ฉันได้ยินคนแพร่ข่าวลือเกี่ยวกับตระกูลคานาลีแต่ว่าเจ้าหมอนั่นก็หนีเร็วมากเกินไป บ้าเอ้ยนั่นมอลลี่นี่ ดีนะที่ฉันหนีได้ไว ขอบคุณนะ ขอบคุณชุดนักเรียนของแก ที่ทำให้ฉันสามารถแพร่กระจายข่าวลือเรื่องตระกูลคานาลีได้ ตอนนี้ แกก็ไปได้แล้ว เพตันสิ้นชีพแล้ว ตอนนี้ฉันเคนเป็นนักล่าที่แข็งแกร่งที่สุดแล้ว ฉันได้อดทนและซุ่มโจมตีอยู่เป็นเวลานาน และในที่สุดช่วงเวลาที่ฉันรอคอยก็มาถึงแล้ว เมล็ดพันธุ์แห่งข่าวลือได้แพร่กระจายไปทั่วเมือง และไฟแห่งการแค้นกำลังจะถูกส่งตรง ไปยังนักรัตติกาลสายเลือดดั้งเดิมแล้ว แผนการอันยิ่งใหญ่ของท่านพีโมโรเอลกำลังจะกลายเป็นจริงแล้ว